สวัสดีค่ะ พวกเราจากโรงเรียนแสนสุขนะคะ สังกัดชลบุรีเขต1ค่ะสำหรับโรงเรียนแสนสุขเรานะคะ ได้เปิดรายวิชาที่รองรับอุตสาหกรรม ทั้งหมด 2 อุตสาหกรรมนะคะ ก็คือจะเป็นอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวสำหรับผู้มีรายได้ดีค่ะ แล้วก็จะเป็นอุตสาหกรรมหุ่นยนต์นะคะ ก็จะมีการเปิดแผนการเรียนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแผนการเรียนภาษาเพื่อการสื่อสารนะคะ แล้วก็ วิทยาศาสตร์คหกรรมค่ะ สำหรับบริบทของ แสนสุขนะคะ ก็จะอยู่ในเขตพื้นที่ของบางแสนนะคะ แล้วก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ชื่อดังของชลบุรีนะคะ ที่สนับสนุนเลยก็คือจะเป็นประเพณี ก่อพระทรายวันไหลนะคะ ที่ทางโรงเรียนได้มีการเข้าร่วม แล้วก็สนับสนุนการท่องเที่ยวในส่วนตรงนี้ แล้วก็ทางโรงเรียนก็ได้รับรางวัลนะคะ ในการประกวดก่อเจดีย์พระทรายวันไหล ซึ่งจะเป็นที่โชว์อยู่ด้านหลังนะคะ แล้วก็จะเป็นอุตสาหกรรมหุ่นยนต์นะคะ ที่ได้เข้าร่วม ใน ระดับประเทศมานะคะ
ครับก็การแข่งขันหุ่นยนต์ของเรา มีการเข้าร่วมแข่งขันระดับเขตครับเป็นแชมป์ ในระดับเขต ที่1ครับแล้วก็เข้าร่วมแข่งขันต่อระดับชาติ เป็นได้เหรียญทองแดงมาครับ ก็สาเหตุที่เราได้ ริเริ่มความคิดนี้ขึ้นมาก็ พัฒนาโดยคุณครูครับ เมนบอร์ด Pop X2 ครับแล้วก็ได้ใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ Arduino 1.88 ครับ เขียนโค้ดขึ้นมาสร้างให้ หุ่นยนต์นี้ ลงไปรับของได้โดยไม่ต้องใช้ นักเรียนหรือคุณครูครับ แล้วก็ หุ่นยนต์ตัวนี้จะเปรียบเสมือนรางรถไฟครับ เดินตามทางไปได้แล้วก็ นำ สินค้าหรือว่าเป็นของวัสดุลงมาวางได้ตามจุดที่เรากำหนดไว้ครับซึ่งเราได้เขียนโค้ดตัวนี้เอาไว้หมดแล้วครับ แล้วก็ ยังสอดคล้องกับใน โครงงาน EEC ครับ ก็จะทำให้เหมือนไปพัฒนา นิคมอุตสาหกรรม ก็ เราได้เหมือนแบบใช้หุ่นยนต์ในการทำงานให้มากขึ้นครับ
ค่ะสำหรับในด้านของด้านภาษานะคะก็ทางโรงเรียนก็เปิดหลักสูตรที่การท่องเที่ยวและการบริการ และก็ส่งเสริมการสื่อสารนะคะ เนื่องจาก พื้นที่บางแสนเราก็จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะมาก แล้วก็ทางโรงเรียนเราก็ บูรณาการวิชาภาษาอังกฤษกับวิชาการงานเข้าร่วมด้วยกันนะคะ เพื่อเป็นการฝึกทักษะอาชีพให้นักเรียนสร้างผลิตภัณฑ์อย่างเช่นสมุนไพรด้านหลังที่โชว์อยู่นี้นะคะเพื่อแล้วก็นำไป ไปเป็นขายในตามชายหาดในสถานที่ท่องเที่ยวในบางแสนนะคะใช่ก็ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะสำหรับเราชาวโรงเรียนแสนสุขนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณที่มีกิจกรรมดีๆอย่างนี้ เพื่อให้โรงเรียนของเรานะคะ ได้มาโชว์ผลงานโชว์ศักยภาพของทางโรงเรียนค่ะ ขอบคุณค่ะ